إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายอูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอใช้โอกาสตรงนี้ได้สั่งเสียตัวของพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ไม่ลืมที่จะสั่งเสียให้กับตัวของผมเองว่าให้มีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัย ความปลอดภัยนั้นไม่ได้มีแค่การที่เราจะต้องรักษาตัวของเราเท่านั้นให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเท่านั้น แต่สิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัยตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าการดำเนินชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตของเราในแนวทางของอัลอิสลามเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไรบ้างเราจะผ่านดุนยาของเราไปอย่างไรบ้างให้เรานั้นรอดพ้นปลอดภัยในดุนยาและส่งผลถึงในโลกอาคิเราะห์ด้วย ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผมจะ มานำเสนอให้กับพี่น้องในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยในดุนยา อาจจะมีสามหลัก ที่สำคัญ สามหลักนี้ ถ้าพี่น้องมีอยู่ อินชาอัลลอฮ์ เรานั้นจะรอดพ้น จากการที่เรา จะต้องหลงผิดจากการที่เราจะต้องหันเหออกจากอัลอิสลามและเราจะอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงจนกระทั่งว่าเรานั้น ปลอดภัยจนกระทั่งว่าเรานั้น ไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ ฉะนั้นแล้วหลักแรกๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของความตักวา ความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตักวายำเกรงในเรื่องของสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ให้เราได้ปฏิบัติ ทรงสั่งห้ามไม่ให้เราปฏิบัติให้เราออกห่าง รวมถึงสาเหตุต่างๆที่มันจะนำพาไปสู่ความกริ้วความโกรธของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือเรานั้นจะต้องมีความตักวา มีความตออะห์ เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว ไม่ได้มีภาคีใดภาคีหนึ่งมาเป็นหุ้นส่วนร่วมกับพระองค์ด้วย สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอาซีมา อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้บอกไว้ว่าและผู้ใดเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์แน่นอนเขาได้รับความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยลำดับแรกๆคือการที่เราต้องมีความตักวาความยำเกรงมีการตออัตมีความเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน ถัดไปก็คือการที่เรานั้นจะต้อง ตออะห์ต้องเชื่อฟังรอซูลของพระองค์ด้วย รอซูลของพระองค์นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงส่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อมาเรียกร้องเชิญชวน พวกเราบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายให้ไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรงไปสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เรียกว่าซุนนะห์ ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำการยอมรับหรือว่าลักษณะต่างๆของพระของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นซุนนะห์ทั้งหมด ฉะนั้นซุนนะห์ถ้าพี่น้องเข้าใจอย่างชัดเจนคำว่าซุนนะห์ตรงนี้ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเรื่องของซุนนะห์คนที่ปฏิบัติก็จะได้ผลตอบแทนส่วนคนที่ละทิ้งมันก็จะไม่เกิดโทษอันใด จริงๆแล้วซุนนะห์นั้นมีทั้งซุนนะห์ที่เป็นในลักษณะของนาวาฟิล ในลักษณะของการที่จะสมัครใจที่จะให้กระทำเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำกับซุนนะห์ที่เป็นในเรื่องของวาญิบที่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้างครับในเรื่องของนาวาฟิลยกตัวอย่างเช่นการละหมาดซุนนะห์รอวาติบต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เรานั้นถ้าเราทำเราก็ได้รับผลบุญได้รับผลตอบแทนตรงนั้น และอะไรบ้างที่เป็นซุนนะห์ที่เป็นวาญิบนั่นก็คือบางสิ่งบางอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งห้ามหรือว่าสั่งใช้ให้เรากระทำนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงสาปแช่ง ผู้ที่เปลี่ยนแปลงร่างกายของเขา หมายความว่าไงหมายความว่าผู้ที่ ทำศัลยกรรมหรือว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขา โดยที่เดิมทีไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ไปเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มเติมเสริมแต่งเอา อันนี้คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงได้ได้ห้ามพวกเราเอาไว้ ฉะนั้น สิ่งแรกเลยคือความตักวาและก็การเชื่อฟัง อัลลอฮ์แล้วก็รอซูล จะทำให้เรานั้นปลอดภัยในดุนยาได้อย่างแน่นอน ประการถัดไป สิ่งที่บอกว่า จะต้องเชื่อฟังในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วแล้วก็เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ เป็นหะดีษของท่าน รายงานจากท่านมาลิกบินอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า ตะรักตุฟีกุมอัมรอยนี ฉันเนี่ยได้ทิ้งให้กับพวกท่านสองสิ่งด้วยกันลันตะดิลลูมาตะมัสซักตุมบิฮิมา หากว่าพวก และพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีวันหลงอย่างแน่นอน ในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะต้องยึดเอามาในสองสิ่งนี้ หมายความว่ายึดมาสองสิ่งนี้เนี่ย ไม่มีทางที่อยู่ในดุนยาหรือว่าไม่มีทางที่เวลาอยู่ในอันอิสลามแล้วไม่มีหลงผิดอย่างแน่นอนคืออะไรครับที่ท่านรอซูลได้บอกไว้กิตาบัลลอฮิสิ่งแรกเลยก็คือกิตาบุลลอฮ์นั่นก็คืออัลกุรอานนั่นเอง ถัดไปก็คือ วะซุนนะตะนบียิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นสองสิ่งหลักๆที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ให้เรายึดมั่นมันให้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่ายึดมั่นตรงนี้แล้วเนี่ยไม่มีวันหลงแน่นอนก็คืออัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ประการถัดไปในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของ อัศซอบรุความอดทน ความอดทนก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาได้อย่างรอดปลอดภัยไม่หลงผิดไม่หลงไปทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอย่าลืมว่าเราอยู่ในดุนยามันไม่ได้มีสิ่งที่สวยงามสวยหรูอย่างเดียวมันไม่ได้มีสิ่งที่จะมาคอยกระตุ้นให้เรานั้นได้ปฏิบัติในเรื่องของคุณงามความดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังมีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คอยขัดขวางเราคอยกระตุ้นเราให้เราทำในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ฉะนั้นแล้วความอดทนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ว่าฟัสบิรซอบรอนญามีลา ดังนั้นจงอดทน อดทนด้วยกับความสวยงามสิ่งนี้ที่ท่านสิ่งนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวว่าจงอดทนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวกับ รอซูลของพระองค์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้ท่านนบีนี่อดทน ไม่พออดทนไม่พอมีคำว่าจะมีลันมาด้วยอดทนอย่างสวยงาม นะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องของความอดทนแบบอย่างของความอดทนพี่น้องไม่ต้องไปดูคนอื่นเลยให้ดูใครครับ ดูนบีของเราดูในสมัยของนบีของเรา ในขณะที่ท่านนั้นได้รับวะฮีแล้ว ท่านได้นำสิ่งนี้มาเป่าประกาศ ให้กับบรรดา อุมมะประชาชาติของท่านให้กับคนทั่วๆไปในยุคนั้น ในขณะที่นบีได้รับวะฮีมาแล้ว ท่านนบีนั้นได้ขึ้นไปบนภูเขาซอฟาแล้วก็เรียกรวมทุกคนทุกเผ่ามารวมตัวกัน ในขณะที่เรียกรวมทุกเผ่ามารวมตัวกันแล้วก็ทำการประกาศอิสลามนบีได้ก่อนที่นบีจะเริ่มประกาศเนี่ยนบีบอกว่า ถ้าหากว่าฉันบอกว่าหลังหุบเขาทั้งสองเนี่ย มันกำลังมีกองทัพเนี่ยจะมาโจมตีท่านเนี่ยพวกท่านทั้งหลายจะเชื่อไหมในสิ่งที่ฉันจะพูด บรรดาผู้คนทั้งหลายก็ ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่ท่านนั้นพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนั้นในตลอดชีวิตเนี่ยท่านไม่เคยโกหกเลย จากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ประกาศว่า มีอันอิสลามแล้วประกาศว่าจะต้องเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวจากนั้นคนที่เคยเชื่อว่านบีไม่เคยโกหกเลยกับผลักไสไล่ส่งนบีด่าทอนบีบ้าง หาว่านบีเป็นบ้าบ้าง เพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยได้ยินสิ่งนี้มาก่อนเพราะเขาไม่ได้เคยปฏิบัติในสิ่งนี้มาก่อนที่ว่าจะต้องมากราบไหว้พระเจ้าเพียงองค์เดียว จากนั้นการทำร้ายจึงเกิดขึ้น การกลั่นแกล้งจึงเกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติกับพวกเขาเป็นยังไงนบีเคยปฏิบัติรุนแรงกับพวกเขาหรือเปล่าไม่มีเลย แม้ว่าในขณะที่นบีละหมาดอยู่ พวกเขาเนี่ยได้เอาอุจจาระอูฐได้เอาไส้ของอูฐไปเทใส่นบีนบีไม่ได้ตอบโต้สิ่งใด ฉะนั้นแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวไว้อีกว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ โดยแน่นอนเนี่ยในรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยมีแบบฉบับอันดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้ว ฉะนั้น สิ่งที่เป็นแบบฉบับอันดีงามแบบฉบับในเรื่องของความอดทนพี่น้องดูนบีของเราเป็นตัวอย่างในเรื่องของความอดทน และท้ายที่สุดเป็นยังไงครับ ท้ายที่สุด ในตอนนี้อิสลามก็ได้ประจักษ์ให้พวกเขาได้เห็นแล้วว่าเป็นศาสนาที่มีความเที่ยงตรงเป็นศาสนาที่มีความสูงส่งมากที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้เคยกล่าวไว้ถึงเรื่องหนึ่งที่ท่านมีความแปลกประหลาดใจมาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าอาญะบัลลิอัมริลมุมิน เป็นที่น่าแปลกประหลาดอย่างยิ่งสำหรับ กิจการงานของบรรดาผู้ศรัทธาก็หมายถึงพวกเราเนี่ยแหละที่เป็นมุมิน อินนะอัมรุฮูกุลละฮูค็อยรุนวะไลซะซากะลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมิน แท้จริงการงานทั้งหลายของบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและมันจะไม่ได้ เกิดขึ้นกับคนหนึ่งคนใดเว้นแต่ผู้ศรัทธาเท่านั้นบรรดามุมินเท่านั้น อินอัซอบะตุซัรรออุชะกอรฟะกานะค็อยรอนละฮู หากว่าบรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาประสบกับความผาสุกเขาก็ทำการทำไมครับขอบคุณดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นความดีสำหรับเขาวะอินอัซอบัตุดรออุซอบรฟะกานะค็อยรอนละฮูและหากว่าเขาประสบกับความทุกข์ยากเขาก็ทำการอดทนดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นความดีสำหรับเขา ฉะนั้นแล้วความอดทน อดทนต่อบททดสอบต่างๆอดทนต่อการใช้ชีวิตในดุนยา น่าจะต้องใช้กันเยอะ ฉะนั้นแล้ว ชีวิตอย่างผู้ศรัทธาของพวกเรา ดังนั้นเมื่อมีความสุขเราก็จะต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อประสบกับความทุกข์ เรานั้นก็จะต้องอดทนให้มากๆต่อบททดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันผ่านไปให้ได้ ประการสุดท้ายอัลอิสติกอมะห์คือการยืนหยัด นอกเหนือจากเรื่องของความตักวาแล้วนอกเหนือจากเรื่องของ ความอดทนแล้วพี่น้องก็จะต้องยืนหยัดด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ยืนหยัดในวันวันหนึ่งความยำเกรงเรามันก็จะหมดไปถ้าเกิดว่าเราไม่ยืนหยัดวันวันหนึ่งความอดทนของเรามันก็หมดไป ฉะนั้นแล้ว มีหะดีษหนึ่งรายงานจากท่านซุฟยานบินอับดุลลอฮ์อัสซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยท่านได้ถามได้กล่าวกับท่านรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์กุลลีฟิลอิสลามิเกาลัน จงบอกฉันหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามเนี่ยเพียงแค่คำคำหนึ่งเท่านั้นสิ่งสิ่งเดียวเท่านั้นลาอัสอาลุอันฮูอาฮะดันบะดะกะและฉันเนี่ยจะไม่ถามใครเลยนอกจากท่าน นะครับ จากนั้นเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็ได้กล่าวว่า กุลท่านจงกล่าวว่าอามันตุบิลละฉันเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วซุมมัสตะกิมจากนั้นก็ทำไมครับทำการยืนหยัดด้วย ไม่ได้ให้เรากล่าวว่าเราศรัทธาอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันมันจะต้องแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของเราด้วยแสดงออกถึงการปฏิบัติของเราด้วยว่าเรานั้นยืนหยัดต่อพระองค์มากแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้ถ้าเรายืนหยัดไว้แน่นอนว่าเรานั้นจะรอด รอดจาก สิ่งที่เป็นบททดสอบต่างๆของพระองค์ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนและเราก็จะปลอดภัยในดุนยาด้วย สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ด้วยกับหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบ ท่านเนี่ยจงอยู่ในดุนยาเปรียบเสมือนว่าท่านนั้นเป็นคนแปลกหน้า เอาอาบิรุซาบิล หรือเปรียบเสมือนกับคนเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง จากนั้นเนี่ย ท่านก็ได้ กล่าวกับท่านอิบนุอุมัรอีกว่าอิซาอัมไซตะฟะลาตันตะซิรุสซอบาฮะ เมื่อถึงเวลาช่วงเย็นแล้วเนี่ยท่านก็อย่าได้รอให้มันถึงเวลาในตอนเช้าวะอิซาอัสบะฮตะฟะลาตันตะซิรุนมะซะและเมื่อถึงเวลาเช้าแล้วเนี่ยท่านก็อย่าได้รอให้มันจนกระทั่งถึงเวลาเย็น วะกุซมินซิฮะติกะลิมารอดิกะ และท่านเนี่ยจงขวนขวายในช่วงที่ท่านนั้นมีสุขภาพที่ดี ก่อนที่ท่านจะป่วยว่ามินฮายาติกะลิเมาติกะแล้วก็จงขวนขวายในช่วงที่มีชีวิตก่อนที่ท่านจะตาย ที่ผมบอกว่า อิซาอัสบะฮตะฟะลาตันตะซิรุนมะซะเมื่อถึงยามเช้าของท่านแล้วอย่าได้รอให้ถึงตอนเย็น สิ่งนี้จุดประสงค์นี้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราก็คือว่าอย่าได้รอให้เวลามันผ่านไป อย่าได้รอให้วันวันหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปโดยที่เราทำไมครับโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการงานที่ดีทั้งหลายหรือ เราจะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการงานที่ดีทั้งหลายเนี่ยแหละแต่ว่าทำไมเรารอเวลาให้มันผ่านไปจนกระทั่งว่าวันวันหนึ่งมันหมดไปแล้วนึกจะทำอะไรมันช้าไปแล้วมันสายไปแล้ว ในขณะที่มีสุขภาพดีไม่ได้นึกที่จะปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆไว้อย่างมากมายปรากฏว่า กลายเป็นคนป่วยไปแล้ว อยากจะปฏิบัติอะไรก็คงจะไม่ไหว ในขณะที่มีชีวิตอยู่มีการเป็นอยู่ที่ดี แต่ก็ไม่ได้นึกที่จะขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยไม่ได้นึกที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ต่างๆเลยจนกระทั่งความตายมาถึง ถามว่า เมื่อความตายมาแล้ว มันจะทันที่เราจะแก้ไขตัวของเราเองไหม ฉะนั้นแล้วสามสิ่งหลักๆตรงนี้ พี่น้องลองตรวจสอบตัวของพี่น้องดูว่าณวันนี้เรามีสามสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรามีสามสิ่งนี้อยู่และเราก็กำลังดำรงมันอยู่ไว้ซึ่งการปฏิบัติในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็อินชาอัลลอฮ์เรานั้นก็จะรอดพ้นปลอดภัย จาก บททดสอบต่างๆในดุนยาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะดีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน